บางทีของอร่อยๆก็ไม่จำเป็นต้องแพงนะ ที่บอกว่าประทับใจเพราะว่าป้าแกน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมาก แต่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ รสชาติของอาหารนี่แหละครับ กระเพราไก่ไข่เจียวจานนี้ อื้อหือ รสชาติเด็ดมาก บ่ายวันนั้นพอกินข้าวเสร็จเราก็ไปเช็คอินที่โรงแรมนะ และพอตกเย็น4โมงครึ่งก็เลยคิดว่าจะเดินเล่นๆสักหน่อย ผ่านชุมชนตลาดหัวหินมา แอบแปลกใจนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมวันนี้คนน้อยจัง ยิ่งแปลกใจไปอีกกว่านั้นก็คือ เอ๊ะ เราเดินมาถึงนี้ได้ยังไง แต่ต้องบอกเลยว่าเดินมาไกลขนาดเนี้ยคุ้มเอามากๆ เพราะสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันสวยจริงๆ ภาพชายหาดแห่งท้องทะเลหัวหินในตอนค่ำๆมันสวยงามแบบนี้นี่เอง ตอนนี้เราได้ข้อสรุปอีกอย่างให้กับตัวเองนะครับ นั่นก็คือการมาเที่ยวคนเดียวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แย่มากมายขนาดนั้น แต่มันกลับเพิ่มพูนประสบการณ์ให้เราได้ up level เรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่างเลยแหละ แต่ที่เพิ่งรู้ก็คือหัวหินเนี่ยมันสามารถเดินเที่ยวได้
คือมองไม่เห็น